สะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ สาธุสาธุสาธุ อุกาสะข้าพเจ้า ขอบูชาพระพุทธกราบสัจจะพระธรรมคำสั่งสอน ไหว้พระสงฆ์ทรงศีลาคุณากร อีกบิดรมารดาข้าชุลี ทั้งครูบาอาจารย์ผู้สอนสั่ง ประดุจดังเทียนทองส่องวิถี มาเป็นมนดลการหวานชีวีให้โชคดี พรประสิทธิ์สำริดเทิน สาธุสาธุสาธุอุกาสะ ข้าพเจ้าขอน้อมเสียงกล่าวลงถวายกายวจีมโนกรรม อันหนึ่งข้าขอเคารพคุณพระศรีรัตนตรัยทั้งสามอันประเสริฐ อันหนึ่งข้าขอนบครูผู้สั่งสอน คือพระอุปัชฌาย์และอาจารย์ อันหนึ่งข้าขอถวายนมัสการเทพพรหมินทร์อินทร์สวนพระนารายณ์เทพเจ้าทั้งหลายประจำจักรราศี ข้าพเจ้าจะได้แสดงมงคลพิธีบายศรีสุขวัญ ให้ครูแต้มนางสาวศิวพรแก้ววงศ์ เนื่องในโอกาสบรรจุเข้ารับราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านโคก อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษในวันนี้ก็ขอให้สัพพทุกข์ สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์สัพพอัปรีสัพพเสนียด สัพพจันไร สัพพอันตราย สัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์กลางวันสัพพเคราะห์กลางคืน สัพพเคราะห์ข้างขึ้นสัพพเคราะห์ข้างแรมเคราะห์วันเดือนปี เคราะห์ดีให้เข้ามา เคราะห์ร้ายให้ออกไป สัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเย สัพพทนังสัพพลาภังภวันตุเต รักขันตุสุรักขันตุอายุวันโน สุขังพลัง สรชังสเสนังสพันธุมดรินธรรมริตานุภา โว ม สัทธาราคาตุ ติ ภริตวานาเมตังสเมตาปะทัน ตัง ภวิกิตาจิตาปริตังพนัน ตุสเกกาเมจารุเปกริสิการตเต จันตลิเควิมหาเน ทีเประเทจกาเมตรุวนกหเนเคหวตุมเหเค เต ภมมาจยันตุเทวาจลตลวิสมัย ยาคาคันธปนา คาม ติทันตาสันติเกยามณิวารวจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมสวนกโลอายัมปทัน ตา ธัมมสวนกโลอายัมปทัน ตา ธัมมสวนก โล อายัมปทัน ตา สาธุสาธุสาธุนะโมขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทโธโพธิญาณเจ้าสัทธาเทวมนุสสนัง ผู้เป็นบรมครู ของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายสักเคในชั้นกามาพจรสวรรค์ กาเมในชั้นกามภพ จารูเปในห้วงมหานพรูปาวจรกริสิคารตเตเทพสิงกรยุคันตอนเข้าจันตลิเข